สวัสดีค่ะนะคะ FC ของบอสหนิงทุกคนเลยที่ติดตามใหม่แล้วก็ติดตามอยู่แล้วนะคะ วันนี้บอสหนิงก็มาเล่าให้ฟังว่าบอสหนิงช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะบอสหนิงติดงานด่วนค่ะทุกคนนะคะ เป็นงานประชุมสำหรับการเตรียมตัวเพื่อส่งออกตลาดอเมริกานะคะ แล้วก็ตลาดที่ 2 ก็คือตลาดอังกฤษนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยบอสหนิงกำลังทำโปรเจกต์อยู่ แล้วก็กำลังรวบรวมเจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์นะคะ มาร่วมส่งออกนำกันนะคะก็เลยบ่ทันได้มีคลิปมาแบ่งปันอีหยังเลย แต่ว่าเอาเรื่องนี้กันแล้วกันมาประชาสัมพันธ์พี่น้องนะคะทุกคนนะคะบ่ว่าจะอยู่ภาคอีสานภาคเหนือภาคใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศไทยของเฮานะคะบ่ว่าสิเป็นเจ้าของสวนกลุ่มเกษตรกร หรือว่างานโอสินค้าโอท็อปนะคะต่างๆที่อยากร่วมในการส่งออกนะคะแล้วก็อยากมองหาตลาดใหม่ๆนะคะอยากเริ่มตลาดใหม่ๆก็ลองปรึกษานะคะก็ลองทักมาขอคำแนะนำก็ได้นะคะเพราะว่าบอสหนิงมีทีมงานอยู่เมืองไทยแล้วก็คันอยากทำโปรเจกต์นี้แล้วก็อยากจะส่งออกอีหลีเนี่ยก็ลองทักมานะคะเดี๋ยวบอสหนิงให้คำแนะนำนะคะสินค้าของบอสหนิงที่กำลังมองหาอยู่ก็จะเป็นพวกกลุ่มแรกก็จะเป็นอาหารแปรรูปนะคะหน่อไม้อาหารของกินต่างๆน้ำพริกน้ำปูปลาร้านะคะคือสารพัดของกินนะคะข้าวสารพวกน้ำซอสต่างๆนะคะได้หมดที่เป็นสินค้าแปรรูปนะคะประเภทที่2ก็คือของสดนะคะผลไม้เจ้าของสวนลำไยเงาะมังคุดทุเรียนนะคะมะม่วงนะคะได้หมดนะคะประเภทที่3ก็คือประเภทอาหารแช่แข็งค่ะอาหารแช่แข็งนี่ก็อย่ามองแต่ว่าสิเป็นพวกเนื้อสัตว์อย่างเดียวนะคะบ่ปลาสลิดก็ส่งออกได้นะคะปลาสลิดแช่แข็งปลานิลแช่แข็งนะคะแล้วก็ข้าวหลามแช่แข็งลอดช่องแช่แข็งขนมครกแช่แข็งจำพวกของหวานนะขายดีค่ะข้าวต้มมัดขนมเทียนแช่แข็งสิ่งเหล่านี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้าขายได้อยู่บ่ขายดีคืออย่างเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นที่ต้องการแล้วก็ขาดตลาดด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะส่งออกบ่แน่ใจว่าสินค้าที่เจ้าของมีอยู่สามารถส่งออกได้บ่ก็สามารถที่จะทักมาปรึกษากันได้ถือว่าบอสหนิงประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนแชร์ออกไปแล้วก็บอกต่อๆกันไปเพื่อเป็นการผลักดันนะคะ SME ไทยของเราแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะขอบคุณค่ะ